อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก มา สิถามข่าวหมู่เจ้าเด้อบัด แน่งๆ อ่ะ บอกมาเนี่ย หมู่เจ้าได้บ่ครับ วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา เป็นไดหมู่เจ้าอ่ะ อึดตึงบ่ ปังปังบ่ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มา หม่องใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ มารายงานตัวกันล่ะ พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ หม่องใดเข้าแน่นี่ บ่อยากว่าท่านฮู้ปานใดเด้นะครับ เบิ่งอันที่เขียนไว้อยู่ มารายงานเบิ่ง งวดนี้ผ่านบ่ เลขพ่อใหญ่ทองแหล่นี่ เจ้าอ่ะ เข้าวินนำเพิ่นบ่เนาะครับเนาะ เอ้า วันที่นี่ อันดับแรกก็ถามท่านผู้ชมก่อนนั่นละ ว่าผู้ใดได้โชคได้ลาภ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ พ่อทองแหล่คนเดิม ดีใจนำท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟซีพ่อทองแหล่ ที่พ่อทองแหล่ไปหาโชคหาลาภ วันที่ 16 ที่ผ่านมา 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 จังเลข อันเดี๋ยวหม่องใดเข้ากะสิมาบอกจักหน่อยเนาะครับเนาะ แม่นบ่แม่นจังใดหมู่เจ้าอ่ะ เอา บักงิ้วครับ บักงิ้วคิวตลอด ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม งวดนี้ ห้วย งวดที่ 5 หรืองวดที่ 4 เนาะ งวดที่ 5 ครับ บักงิ้วคิวตลอด งวดที่ 5 เข้าครับ บักงิ้วคิวตลอด พ่อทองแหล่คนเดิม เข้าถล่มทลาย แล้วก็ธูปมาวินชาแนลก็เข้าครับ บักบวงนุกอามก็เข้าครับ ที่ชิงกัน ชิงแชมป์กันมื้อนั้น อ่ะ มะม่วง โอ้ เอาเลขบักงิ้ว รายงานเบิ่งหมู่เจ้า ผู้ใดบ่ได้เบิ่ง เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิขานให้ฟัง ที่ว่ามีหยังแหน่ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะครับเนาะ ว่าเลขบักงิ้วคิวตลอด พ่อทองแหล่ ที่พ่อทองแหล่ทวงอ่ะ มีหยังแหน่ เอารายงานเบิ่ง บักงิ้วครับ หมวดสามตัว ก็มีแต่สามตัวละเขียน บักงิ้วคิวตลอดวันที่ 16 ที่ผ่านมา ถ้าเบิ่งบักงิ้วเข้าคือจังพ่อทองแหล่ว่าบ่ 635 475 093 นี่ คักบ่หมู่เจ้า 093 สามตัวครับ บักงิ้วคิวตลอดนะครับ บักงิ้วคิวตลอดนี่ 093 095 085 768 บัดนี้นี่พ่อทองแหล่ให้สองตัว คือบักงิ้วคิวตลอดท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2560 พ่อทองแหล่ให้ 66 ครับ ตัวเดียวโคโล เลขสองตัว พ่อทองแหล่ให้ 66 อันนี้คือเลขบักงิ้วคิวตลอดนะครับเนาะ อ่ะ ผู้ว่าได้ตัวละ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน อ่ะ เข้าทั้งล่างทั้งบน เลขบักงิ้วคิวตลอด เข้าทั้งสามตัว ทั้งล่างทั้งบนทั้งสองตัว อ้าว บัดที่นี่มาเลขธูปมาวิน เลขธูปมาวินที่คิงแคมป์มื้อนั้นที่ถ่ายทำกันนะครับ เลขธูปมาวินนี่จุดได้ 103 ครับ ตรงๆ เลย 103 703 108 อันนี้คือเลขธูปมาวินคือจุดในคืนเดียวกันที่คิงแคมป์กัน อ่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคงสิฮู้ เอ้า บัดที่นี่เลขมะม่วงหนุ่มอามส่งมาคิงแคมป์ เจ้าของบ่ได้มา เลขมะม่วงหนุ่มอามก็เข้าครับ 078 768 663 เนี่ย 6 กับ 9 ตัวเดียวกันครับ 663 พอนะก็ถือว่าเข้านะครับ แล้ว 99 เด้ 173 อ่ะ ก็เรียกว่าเข้าถึงสามคน สามอันเลย อ่ะ แนงแนงแนง บาดที่นี่เบิ่ง บาดที่นี่ อ้าว ศาลใดเข้าแน่มารายงานบอกท่านผู้ชมกันนะ อ้าว พญาเต่า ปู่พญาเต่า จะเป็นเข้าคักเข้าแน่ ปู่พญาเต่า ท่านผู้ชม อย่างคักอึดตึงทั้งสองตัวสามตัว จะมันสมซื่อคักปู่พญาเต่า เลขเซียมซี เลขเซียมซีปู่พญาเต่านี่ คือมันเขย่าสองเทื่อได้สี่ไม้ ก็จับเป็นคู่ครับ จับเป็นคู่เอา คือ 69 กับ 19 ครับ อันนี้เลขปู่พญาเต่า 69 กับ 19 อันนี้คือเลขเซียมซี เลขธูปปู่พญาเต่า แนงแนงแนง 306 อึดตึงบ่หมู่เจ้า เพิ่นให้ทั้งสามตัว 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน เลขออก 903 นั่น คักบ่บาดนี้ อึดตึงบ่ ต้องพ่อทองแหล่คนเดิม ถลายถล่ม ถล่มทลาย แล้วก็มาอีหยังนอบาดที่นี่ จังหลังเมม หลังเมมนี่กะเลขเซียมซี เลขธูปเพิ่นให้ 078 เลขเซียมซีเพิ่นให้ 659 อันนี้ก็ถือว่าเข้าครับ เพราะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ อ่ะ หลังเมมเข้านะครับเนาะ แนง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  เอ้า บาดที่นี่ติ แม่ใหญ่พรมบาดนี้ ท่านผู้ชม แม่ย่าพรมกับเข้าครับ แม่ย่าพรมเลขเซียมซี 679 นั่น 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันอีก แล้วก็เลขธูป 691 เอาอีกบาดเข้าอีกคือเก่า คือตึงอย่างคักเลย ป๊าด ถล่มทลายเลย ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม แนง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  ท่านผู้ชม มาที่นี่ติ อันที่ว่าปังที่สุด พ่อทองแหล่คนเดิม ที่บอกอยู่นี่ละ ที่ว่าต่องวด โอ้ย เว้าแล้วขนหัวลุกนะครับนะ วัดล่าง วัดล่างงวดที่แล้วให้อิหยังกะ 160 หรือ 061 เก้าเข้าสามตัว งวดนี้ วัดล่าง ท่านผู้ชม แม่นบ่เกาะ เบิ่งก่อน วัดล่างนะครับเด้อ งวดนี้วัดล่างท่านผู้ชม โอ้ย จะฟ้าวแม่ล่ะ วัดล่างจะฟ้าว บ่ทันฮอดคิว เอ้า เอาปู่สิงขอนครับ ศาลปู่สิงขอน เลขเซียมซี นี่จะเป็นจังครับ 994 นี่คือปู่สิงขอนนะครับเนาะ เลขเซียมซีเด้อนี่ 994 เห็นบ่ หมู่เจ้าอ่ะ อึดตึงบ่ ปู่สิงขอนกับเข้า 994 เลขธูป 453 สามัน ขอให้มันเข้าตัวหนึ่ง อ้าว รอลงมา แนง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  โอ้ ปู่ขุนหาญท่านผู้ชม ปู่ขุนหาญนี่ก็โอเค เข้า เอาเข้าจังไหนพอทองแหล่เจ้า ปู่ขุนหาญนี่เลขเซียมซีเพิ่นให้ 021 ครับ แล้วก็เลขธูปเพิ่นให้สองตัวคือ 42 ถามว่าเป็นหยังจังเข้า เอ้า 021 อ่ะ ก็ 1 กับ 2 ก็เป็น 3 ว่าซั่นน่ะ เพิ่นแสดงว่าเพิ่นให้ตรงๆเลยครับ ปู่ขุนหาญ แต่ว่าเพิ่นให้เป็นเลขสามตัว ลอตเตอรี่มันออก 903 อันนี้คือ 021 ก็ถือว่า 03 ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะ เข้า หมู่เจ้า แนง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 แดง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 ไป หม่องใดแน่บาด หมู่เจ้า เบิ่งกันนะ พ่อทองแหล่คนเดิม บอกเพิ่น บาดที่นี่วัดล่างครับ วัดล่างนี่สุดยอด วัดล่างงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ตัวครับเนาะ วัดล่าง วิวดูมากที่สุด งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม วัดล่าง วิวสูงกว่าหมู่ เลขเซียมซีวัดล่างเพิ่นให้ตัวไหนครับ 166 ท่านผู้ชม จังบ่หมู่เจ้าขนหัวลุกบ่ สมกับท่านผู้ชม เพิ่นเข้ามาเบิ่งหลายนะครับเนาะ 166 ลอตเตอรี่มันออกสองตัวข้างล่าง 99 นี่หมู่เจ้าอะ 66 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน แล้วก็เลขธูปมั่งเพิ่นให้ 254 บ่หยัง เพิ่นให้เลขเซียมซีแล้วจังๆแล้วนี่ 166 นะครับเนาะ นี่คือวัดล่างนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ให้สามตัว เอ้า เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่บัดที่นี่ เดี๋ยวงวดประจำวันที่ 1 มิถุนา เดี๋ยวค่อยลุยกัน เอ้า บัดที่นี่ก็มาหยังอีกเลยนี่ 210 อันนี้ก็จักละ ลืม นะครับเนาะ แนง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  กะเข้าอย่างคัก โอ้ เลข เว้าเรื่องเลข อัน เว้าเรื่องเลขบักงิ้วนี่ คิวตลอดนี่ ยังบ่ทันได้สร้างอยู่ครับ พ่อทองแหล่นี่ ขนหัวลุกครับ บักงิ้วคิวตลอดนี่ 350 ก็มีนะครับเด้อ 350 350 ก็โอเค ท่านผู้ชม ว่าอยากพากก็โลด โอ้ ไปเขียน 66 ให้ท่านผู้ชมสองตัวโคโล พ่อทองแหล่เจ้า แต่มันอุบาทว์อุเบีย เอ้า <coughs> บัดที่นี่ แนง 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 กะ งวดที่แล้วนี่ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมานะครับเนาะ พ่อทองแหล่บ่ทันได้ไปศาลใด จังแม่แย่มัวมีหยังหมู่นี่กะเบิ่งนะครับเด้อ ก็สิบ่เข้าอยู่ติ ผมบ่ได้เบิ่งย้อน เอา จัง วันที่ 1 มิถุนา 1 มิถุนา พ.ศ. 2566 อย่าลืม พ่อทองแหล่ก็สิไปหาหม่องใดบ่ทันได้ไป ก็สิไปหาโชคหาลาภให้ท่านผู้ชมแม่นๆ ตรงๆ เป๊ะๆ คือเก่าตัวหมู่เจ้า ผมบอกหลายเที่ยแล้วตัว ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อทองแหล่บ่มีจน เขาครับ คุ้มแม่ยายป๋อง แม่ยายแปง แม่ยายแปงโทรมาบ่หัน แม่ยายป๋อง พ่อทองแหล่บ่อยากพากย์พอนะ ม่วนอย่างคัก ตั้งเวทีตั้งหัวค่ำเลย เข้าคักเข้าแน่เลขเจ้าอ่ะ เพราะว่าคุ้มแม่ยายป๋องแม่ยายแปงนี่ เพิ่นสิบ่เบิ่งขอดอกแคแลครับ เพิ่นสิจับเอาแต่เลขธูปกับเลขเซียมซีของพ่อทองแหล่ที่ไปขอเท่านั้น คุ้มแม่ยายป๋องแม่ยายแปงนี่ ทุกงวดครับ เดี๋ยวเบิ่งงวดนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิวางได จะมันจังคักจังแน่ เอ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองเดิมคนแล พ่อทองแหล่คนเดิมไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้า ได้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ทุกงวดไปให้ได้โชคได้ลาภเนาะครับเนาะ ผู้ใดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ให้รวยๆ เฮงๆ คือผมจังผมเว้าประจำ ให้ได้ทุกงวด บ่ได้น้อยก็ได้หลาย บ่ได้หลายก็ได้น้อยเนาะครับเนาะ ให้ติดตามตลอดนะครับเนาะ ผมเคยบอกแล้วว่า ช่องพ่อทองแหล่ต่อไปนี่สิมีแต่ปังกับปัง เข้าเลขเนาะครับเนาะ เข้า เดี๋ยววัดร้างก็สิไปนี่พระเอกเลย ก็สิไปตามให้คือเก่าละ เดี๋ยวจะว่าสิไปไสแน่ดอก เดี๋ยววัดร้างนี่เคยมีท่านผู้ชมว่า ให้พ่อทองแหล่ไปกลางคืนอยู่ ไปผู้เดียวพอนะ หมู่เจ้า หมู่เจ้าสิบ่ย้าน ก็บ่คิดว่าข้อยสิย้านนี่ติ ให้พ่อทองแหล่ไปผู้เดียววัดร้างพอนะ จังสิขลังพอนะท่านผู้ชม เอ้า เดี๋ยวค่อยว่ากันวันที่ 1 มิถุนายน วันที่ 1 มิถุนา เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ สองหาวครับ เดี๋ยวพ่อทองแหล่สิไปไส ก็เดี๋ยวสิบอกทีหลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิ เอา มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ท่านผู้ชม หมู่เจ้าก็สิได้ โอ้ย มีหน้าได้เว้านัวหัวม่วนกันกินของแซ่บๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้ ป๊าด ดวงช่องพ่อทองแหล่คนเดิมที่มาเข้าคักเข้าแน่เนาะครับเนาะ เอา พอ ผู้ใดได้โชคได้ลาภก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่ทันได้ก็อย่าลืม งวดหน้าก็มีเนาะครับเนาะ 1 มิถุนา เดี๋ยวกับหมู่เจ้ากันได้คือเก่า เอาละ เอาส่ำนี้ละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่คนเดิม ไปหาโชคหาลาภ ไปผจญภัยกับหม่องใดบ่ทันไปนี่ เจ้าอยากแต่ว่าสิเจออีหยังแน่นะครับเนาะ มื้อนี้เอาส่ำนี้ละ พอ ขอให้ท่านเพื่อนโชคดี วันที่นี่ละ เดี๋ยวงวดสิมานี่ เดี๋ยวให้พ่อทองแหล่ไปก่อน จะสิไปไสแน่ งวดนี้หมู่เจ้ากะได้รวยๆ กันแล้วล่ะ อ่ะ พอเนาะ จบข่าว เอาส่ำนี้ละ เว้าหลายไปเลยนี่ เจ้าก็ฮู้แล้วล่ะว่าเลขเจ้าเข้าครับ อ่ะ พอ สวัสดีครับ พ่อทองแหล่คนเดิมอยู่ห้อง มาถามข่าวหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ คันได้ก็ดีใจนำเด้อ พอ จบข่าวไปกินข้าวพุ้น